นมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรโยม
โอ้ผิดแผนคักเนาะครับปู่มื้อนี้ <laughs> ว่าสิลงไปสถานถ้ำใหม่ ฝนบันทื่นลงมาซะมื้อเช้านี่
จังวะ
ครับ
ขับรถมากโอ้ฝนตกตัวนี้วะ ตกหนักตัวนี้วะ
ตกแห้งเติบอยู่ที่ปู่
ตกแห้ง
ครับขาลงไป สถานถ้ำใหม่นี่ได้อยู่แท้ๆรถ
ไม่อยู่เออได้ติดปูอยู่บ่ไปไม่รวม
แนวถนนมันก็เละนะครับเละ
ไปเนี่ย
เอาแต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับมื้อนี้ก็เลยมาฮอดหม่องนี้ล่ะ <laughs> บัดนี้ มาจากไหนละบาทนี่ครับห้องไปไหน
ว่าจังได๋ก็ว่าตัว
สิมาฮอดก็สิเอาเลขรถบ่
แล้วแต่
เป็นแต่อยากอายปูแท้ <laughs> ว่าแต่เห็นหน้าขอแต่เลขวันนี้
ว่าแต่หายย่ำใดออกเล่าย่ำนั่นติ
บังเอิญแต่นี่เมื่อไรเพิ่นมานะวะ
ไหนว่าแต่มาย่ำใดได้ออกเล่าย่ำนั่นจะว่าเป็น
อย่าลืมมาแล้วพัฒนาเลย
มื้อนี้เขามาเล่า
วันนี้มันสุกร์ตัวนี้
มาเที่ยวก่อนก็มาหาเที่ยวก่อนก็ว่าให้628เอ้ยแม่นบ่
628ครับ
มันก็ออกเล่าเลยมื้อนั้นก็
826
862เลย
เอาไป862เนาะ
ตาม
ออก862 3ตัวเลยกว่า
นายหวยแล้วมาฮอดไอ้ต้นเดือนวันที่1มาตุลา ออกมันบ่ออกมันมาออนออกเล่าแล้ว มาวันนี้ก็ได้อีก เอาคือเป็นจังซี่เนาะว่ามาพอแต่แนวนี้จะเนาะว่า สมมุติน้ำมันยังมาซ้ำอีกกันบ่628หรือ862ออกสองรอบตั้งแต่ให้มา
6226เนาะ62
บัดนี้ก็มาออก8ยัง862บ่ ที่ออกวันที่ใดวันที่25 3ตัวก็ตัวนั้นล่ะ ตัวที่ให้ไว้ล่ะแปลกอยู่นี่
สองงวดเลย
ตำราแบบ90นั่นล่ะ
เลขปูว่าแต่ให้ปุ๊บมักสิไปล่าวเนาะแปลกคือกัน
ออกปั๊บเลยงงอยู่
บอนเพิ่นมักทั้งพุ่น
คือแม่นเฮาสิเอา คือแม่นสิเขียนเป็นเลขล่าวซะบ่ล่ะเนาะ
<laughs>
นี่เขียนสั้นบ่ปูได้บ่ครับ
มันค่อยสิไปออกไทยเฮานั่นบ่
ครับมันค่อยสิไปออกไทย
เออ
ได้บ่ปูเฮ็ด
ได้ก็ลองมึงที่แหละแก้เคล็ด
แก้เคล็ด แก้เคล็ด
บัดนี้บอก6ตัวพร้อมนี่บัดนี้
เอาไปนั่นโลดปู
เออเอาปานนั้นเลยบอก6ตัวพร้อม เขียนไปเลยคุณโยมคามันเข่า6ตัวเทิง6 2ตัวล่างพร้อม
ไม่บอก
บอกเลยเพราะเขาสถานที่ปฏิบัติธรรมก็บ่ได้
ตัวเราไม่เป็น
อืม
เอ้าปู
143 365
บอกไว้แต่เนาะ
บอกไว้ก็ย้อนรับตัดตอนเพราะฝนสิตก
เนาะว่าสิถามแนวอื่นบ่ได้ถามเลยตัวนี้
เขียนหกตัวเลยมาจาก
ใจ
143
ข้างล่างเขียนไม่ได้คุณโยมตัวเดียว42
ล่าง42
แค่นั้นเอง
ป้า
บอกแค่นั้นเลยในนี่ล่ะ
บอกฮอดหกตัวรางวัลที่หนึ่ง
เอามาแต่ไสคือหลายๆเลข
แบ่งครึ่งก็ได้
143 อีหยัง
บ่บอกว่ามาจะใส่เพราะบอกเขาพูดเหมือนเดิมแล้วให้ปิดวาจา
จ้า
อ๋อค่ะ
เพิ่นสิบอกยามใดเพิ่นว่าแต่จังซั่นให้ปิดวาจาไว้นะคุณโยม บอกยามใดแต่มิแต่บอกให้ปิดวาจา
หนึ่ง
อย่าให้เว้าหลายจังสิบ่ปู่
เพิ่นว่าจังซั่นก็เลยบ่เว้าหลายก็บอกแค่เดียวแล้วก็แล้วเลยคุณโยมจำเอาไว้ก็แล้วกัน
143 365 หกตัว
จังสิ ใส่มือส่งสัญญาณเอาบ่ บ่ได้ปิดวาจา
สิว่าได้ปิดวาจา
ใส่ภาษาใบ้สิ
ครับ ใส่มือส่งสัญญาณเอาบ่ครับปู่
อันนี้ก็ติด จดเป็นส่วนหนึ่งก็ได้แม่นบ่
จ้ะ
เว้นวรรคตัวระหว่างเกิงกันนั่น
เนาะ
นะก็ได้
อ๋อ
ทำไมมัน
มันก็บ่เป็นหยังแล้วแต่เฮาดอกแล้วแต่เฮาเขียน
ครับ
บอกญาติโยมมาเนี่ย มีสิมีวาสนาได้สร้างสถานปฏิบัติธรรมบ่ ว่าจะบอกยามใดก็ออกโลดเพราะว่ารถเล่าออกมาเลย สำหรับมาตอกย้ำอีก3ตัว ออกแล้วก็ยังมาตอกย้ำ3รอบที่2อีกแม่นบ่คุณโยม
ค่ะ
แต่ตัวเก่าอยู่คือเก่าเอาเงินอยู่
สองงวดเลย
วาสนาเคยอยู่ประเทศลาวบ่จังหวัด
เอ้าปู่เคยไปจักเทื่อบ่เคยมาแต่พุ่นบ่ครับ
บ่เคยไปจักเที่ยเลยตั้งแต่เกิดมา
โอ้
อยู่ใกล้ๆนี่ก็บ่เคยได้ไปเหยียบแผ่นดินลาวเลย ก็ยังว่ายังงงอยู่อาตมางงอยู่คือกันน่ะว่าจะบอกยามใดมาตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่70เนาะ
ค่ะ
70มาก็มาพอ90มันก็มาออกลาวแล้วนะ
เที่ยวแรกเลยนะ
70ที่บ้ากันเว้ากันว่า
อยู่เขากกแค่
เบิ่งอยู่ต้นไม้แม่น
ค่ะ
เนาะจ้ะปูเนาะ
บ่นั่น
ตรง
แล้วงวดถัดมาก็มาบอก90มื้อนั่น
งาน
ก็มาออก 90ล่างอีกก็ว่าได้90
ก็
ครับ
มันมาออกล่างอีกมางวดบางหันมาบอก6ไอ้268ก็ยัง628ก็มา คำก็ขึ้นมาก็ออก628 งงว่ามาเล่าอีกสมมุติมาตอกย้ำนี่บางจันทร์หนึ่งขั้นบางที่ผ่านมาบางหัน
มาเล่าอีก
ก็ยังบอก682มันบอก
862 ครับปู่
862นั่นก็ยังไม่ย้ำตัวนั้นตัวใหญ่ไว้อยู่
แต่วันจันทร์เนาะ
จังว่าอาตมาก็ลองเบิ่งกันนะว่าซั่น เพิ่นก็ให้ปิดวาจาให้เว้าซ้ำนั่นล่ะ
ครับอย่าเว้าหลายเกินไป
อย่าเว้าหลายว่าซั่นเพิ่นว่าให้เว้าแค่นั้น
กะซั่น ขอถามอีกอย่างนิดนึงนะปู่เนาะอันเลข6ตัวนี่มัน ติดต่อกันมาเป็นต่อกันเป็น6ตัวแม่นบ่ครับปู่ แต่ว่าสิแบ่งครึ่งก็ได้
แต่ อาตมาอยากแบ่งให้แบ่งครึ่ง
อยากให้แบ่งครึ่ง
ค่ามันไปขึ้นไทยเฮาได้บาทบ่เฮาบอกยามใดออกแต่ลาวยามนั้นน่ะคุณโยม เฮาสิเล่นลาวก็ได้เล่นไทยก็ได้เพิ่นก็ให้มาซ้ำนี้
วันนี้วันศุกร์ กลับวันศุกร์ที่6มื้อแลงนี่มีลาวพัฒนาอาจสิไปก่อนก็ได้
แม่น
นะครับเพราะว่าปู่ให้ยามใดให้บอกปุ๊บไปลาวก่อน
แล้วมื้อใดออกมาให้ยามใดออกทันทีเลยจะว่าเป็นอีหยัง อาตมาก็งงอยู่คือกัน
ครับ
แล้วก็มักสิมาบอกมือเล่าออก มาสัมผัสกันยามใดมานั่นกันยามใดก็มีแต่
ก็ออกดูคนเนาะเว้นมื้อเดียวนึงวันนี้
เอาบน143365เอ้ยบ่แม่นบน
อืม
เลข6โตครับ <laughs> บ่ฮู้ว่าบนหรือล่างล่ะแต่ว่าเป็นเลข6โตเนาะ143365แต่ว่าเลข2โตนั่นคือ42ป้า
คือสิคัก
คือสิคักแท้ บ่ดิผมบ่คักตัวทั้ง6โตดิ
ถือใจ
แม่น
ผมคักตัวใต้
ใจไม่แรงเลยมา ใจไม่แรงบ่
บ่มือแรกแล้วครับรัฐบาลพูดแล้ว42
งามคักบ่
นะครับแต่ว่า ถ้าคนมีโชคมัก แห้งๆงวดใดนี่มันบ่ออก
นางไงหลัง
หงายหลังทวนนะครับแต่ว่าก็
บ้านนี้ก็บ่ต้อง มักตัวบ่ต้องมักหลาย
บ่ต้องมักหลายบ่ปู่
มักทำหลาย ว่าเหลือหลายมืออยู่
ที่จริงบ่ได้
หลายมือ
ที่จริงบ่ได้มักดอกครับปูเลข42นะ
อืม
บ่ได้ว่ามักดอกแต่ว่ามันคำนวณออกมาได้เสร็จปุ๊บ บาดนี้มันบังเอิญว่าหลายๆหม่องที่เพิ่น ได้เต็มๆได้เน้นๆงวดที่ผ่านมานี่มันผ่านมาในทางเดียวกัน
อืม
บาดนี้ปูยังมาย้ำอีกอยู่ที่บาทนี้ บาดนี้จากมักอยู่2คะแนนขึ้นมาเป็น4แล้วดิปู
อืม ทวีคูณเองบ่
แต่ว่ายังห่าง
คะแนนเต็ม10
คะแนนเต็ม10ยังว่าฮอด50ดอกครับตอนนี้ยังว่าแค่40นึง เอากะ143365
ถ้าสิตอกย้ำกับพุ่นละมือใกล้ๆพุ่นละคุณโยม มือใกล้ๆพุ่นละมื้อนี้วันที่เท่าไหร่นะ
6ครับปู
แต่ให้ต้นๆจังซี่นั้นมักสิออกลาวเลยเด้
ครับ
ให้ต้นๆยามใดสิเป็นจังซั่น
มีความเคลื่อนไหว ก็คงสิได้วันจันทร์อยู่ดอกเพราะว่าวันจันทร์ทีมงานก็จะไปวัดป่า นะครับ แล้วบัดนี้ มื้อนี้ปูสิลงไปซองเบิ่งสถานถ้ำจักหน่อยบ่นี่ครับ
ไปบ่ได้คุณโยมเพิ่นบอกว่าชาวบ้านบอกว่าฝนตกหนัก
ครับ
ตอนอาตมาขับรถมาเนี่ยก็ฝนตกหนักอยู่ ตกน้ำทางหนักที่แรกไหวพากันตีครับบัดนี้ก็ไหนๆมาแล้วก็เลยมาเลย
ครับ ที่จริงมันก็หยุดไปหลายมื้อแล้วดิครับปูฝนน่ะ
อืม
สิแม่นกอกสุดท้ายละติบัดนี้
อาจจะ
ฝนหยุดไป1สัปดาห์เนาะประมาณเนาะ1สัปดาห์ครับ
ลมมันท่านได้เปลี่ยนทิศนะมั้งคุณโยมลมเปลี่ยนทิศไป
ก็เสียงฟ้าฮ้องนี่ปู
ลมหนาวยังบ่มาที่ปูถ้า
เสียงเรียกลูกกลับมึนวันมึนวันเนี่ยเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างเนาะ
ตอนนี้ลมยังบ่เปลี่ยนทิศลมหนาวยังบ่มาเพราะว่าถ้าลมหนาวมานี่มาต้องโตปุ๊บสิฮู้จักเลยดิลมหนาวนี่มันสิพัดวีวีลมหนาวนี่สิพัดวีวี
ลมฝน
ลมฝนสิพัดวือวือ ครับมันสิเป็นจังซั่นดิ เออ
ลมแรงเลย
ลมแรงบ่ เอามันแตกต่างกันอีหลีที่สังเกตได้ดิ
เออแม่น
ครับถ้าลมแรงสิพัด คือสิประมาณนี้ครับ ถ้าพัดวีวีนี่ ลมหนาวนะครับพัดวือวือนี่ลมฝนอ่ะ
คักเติบอยู่ที่คนมีโชครู้จักมันเสียงลม
คนที่โชคเพิ่นสันทัดตั้งนี้
อยู่ไกลอาจารย์ไกล
อีกก็บุญพาเรื่อยเป็นสันทัดกันตัวไปใส่บ่มือนี่บ่เห็น
เอาผ้าใจบุญไปใส่ผู้ครับ
ใจบุญกวน
เอากระสรุปแนวทางต่องวดของปู่นะครับปู่สมโภชน์หมอดูตาทิพย์หรือว่าโหราจารย์ นะครับ โหราจารย์ดัง นะครับ บัดนี้โอ้ลืมถามปู่ตัว ช่วงนี้ได้พักผ่อนแน่บ่ล่ะครับปู่
ได้พักผ่อนแล้วคุณโยมได้สวดมนต์ไหว้พระได้จำวัดได้ สวดมนต์สวดหยังแล้วเพราะว่าค่อยๆทยอย เบิ่งไปให้เพิ่น
ครับ
ผู้เบิ่งพันเมื่อวานเพิ่นก็ชมเนี่ยอาจารย์เดือนหนึงค่อยได้เบิ่งให้หนูเนาะซั่นว่าจะ
รอคิวอยู่เดือนหนึง
เดือนหนึงค่อยได้เบิ่ง ผู้ไล่มาเพิ่นก็บอกว่าถ้าไล่มาแล้วถ้าส่งเงินมาแล้วก็บอกเด้อบอกเพิ่นเด้อเพิ่นบอกว่าอาจารย์หนูสิโชคดีคือผู้อื่นบ่นี่15มื้อขึ้นได้บ่ว่าซั่นว่า แล้วเครื่องเดือนก็ได้นั่นผู้นั้นเดือนหนึงว่าซั่นเดือนเต็มๆค่อยได้เบิ่งเพราะคนมันหลายคุณโยม
ครับ ครับแต่ว่า
ตอนนี้ก็ทุเลาเบาบางลงแล้วละ
ครับ
มีโอกาสได้สวดมนต์ไหว้พระทำกิจวัตรแล้วล่ะ จิตก็สิเริ่มนิ่ง
จัดล็อกให้เธอแม่นบ่
พอทยอยทยอยมาใกล้หมดแล้วล่ะผู้เบิ่งก็ได้
โอ้ถ้าเพิ่นอยากเบิ่งก็
ก็ขึ้นได้ก็เบิ่งต่อได้
ครับ
ตอนนี้ก็บ่ใครมีแล้ว
ครับ
ลดน้อยถอยหลังลงไปแล้วมันก็ดีแล้วล่ะคุณโยม
ครับ
สวดมนต์ไหว้พระได้ทำกิจวัตร
ครับ เอากับเบอร์โทรปู เบอร์โทรปูใคร ให้ไปรอบหนึงวันนี้เนาะ อ๋อเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอไว้ดอกหาเทื่อ
คุณโยม
ครับเพราะว่าช่วงนี้ปูก็เริ่ม มีเวลาได้พักผ่อนมีเวลาได้ทำ กิจแบบ ไอ้นี่แล้วครับ
ของสงฆ์แล้วคุณโยม
สงแล้วนะครับวันนี้ก็ขึ้นเบอร์จักรอบนึงนะครับ
ทำงานนี่เจ็บ
ทำงานอีกอย่างน้อย บ่ผู้เพิ่นบ่ได้เบอร์ ผู้เพิ่นอยากเบิ่งนะโทรมาถามผมนะ
ก็เขียนนี่
กะ หลายอยู่ นะครับ โทรมา อันคิดกับว่าขึ้นเบอร์ ปูแน่ว่าซั่น ก็เลยได้โทรถามกันเอาหนนะ เบอร์อะไรบ้าง
084 23 00
ครับ
432
432เป็นเบอร์ไลน์นะมันบ่ครับปู
เบอร์ไลน์นะขึ้นไลน์ทันทีได้เลยคุณโยม
เอา โอเคครับผม อันนี้กะ นี่นะครับ มีครบทุกอย่างครับผมสรุปแนวทางของปูนะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ครับ 6 โตนะครับ 143365 ครับ ที่จริงเป็นเลขชุด 6 โตครับ แต่ว่าปู่ว่าเขียนแยกกันไว้จักหน่อยแน่ว่าสั่น เขียนแยกกันไว้จักหน่อย เพราะว่ามันอาจจะเป็นเลข 3 ตัวนะครับ หรือว่าถ้าผู้ใดหาจับลอตเตอรี่ได้ชุดนี้ก็หาจับไว้ครับผม แต่ว่าเลข 2 ตัวหันเม็ดเดียวคือ 42 นะครับ เม็ดเดียวคือ 42
ต้องเขียนอยู่ว่าอย่าเขียนอยู่
นะครับ แล้วก็เบอร์โทรปู่นะครับสำหรับ FC หลาย ๆ ท่านที่สอบถามแอดมาในคลิปในคอมเมนต์ในแชทเนาะครับเนาะถ้ายังบ่ทันได้เพราะว่าเพิ่นอยากจะมาเบิ่งดวงเบิ่งหยังกับปู่นะครับกับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยครับเป็นเบอร์ไลน์นำครับแอดไลน์ได้ครับผม
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ
อ่ะโอเค พอสมควร เอาบัดนี้ก็ ที่รบกวนปู่ซ้ำนี่ได้ครับบัดนี้ ขอบคุณปู่หลายๆครับผม
เจริญพรคุณโยม อายุวรรณะสุขะพละพลัง